สวัสดีค่ะ พบกับอรไทยสตอรี่ค่ะ ช่องนี้มีแต่สาระดีๆค่ะ วันนี้หาแนวทางสวมแหวนเสริมบารมีประจำวันเกิดมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคนเกิดวันอะไรควรใส่แหวนแบบไหน เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ แหวนที่ควรสวมใส่นะคะ ทอง เงิน หยก นิ้วที่ควรสวมนะคะ คือนิ้วกลางและนิ้วนางค่ะ คนเกิดวันจันทร์ แหวนนะคะที่ควรสวมใส่คือ หินสี เงิน นาค โลหะ ส่วนนิ้วที่ควรสวมนะคะ นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยค่ะ คนเกิดวันอังคาร แหวนที่ควรสวมใส่นะคะ เป็นแหวนไข่มุกสีชมพูโรสควอตซ์ นิ้วที่ควรสวมใส่คือ นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางค่ะ ต่อกันที่คนวันพุธค่ะ แหวนที่ควรสวมใส่คือแหวนหยก ทอง เงิน ขึ้นรูปทรงให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ นิ้วที่ควรสวมใส่คือ นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางค่ะ ต่อกันที่คนวันพฤหัส แหวนที่ควรสวมใส่คือโกเมนสีส้ม โอปอล เซฟโฟสีส้ม ส่วนนิ้วที่ควรสวมใส่นะคะ คือได้ทุกนิ้วเลยค่ะ คนเกิดวันศุกร์ แหวนที่ควรสวมใส่คือเพทายสีฟ้า ไพรินเพชรสีฟ้า นิ้วที่สวมได้ก็คือสวมได้ทุกนิ้วเลยนะคะ คนวันเสาร์ แหวนที่สวมนะคะ หยกดำ โอนิก เซฟโฟสีม่วง ส่วนนิ้วที่สวมได้คือนิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ฟังจบแล้วสาวๆสายมู อย่าลืมเตรียมหาแหวนนะคะ ที่ถูกโฉลกประจำวันเกิดมาสวมใส่ และที่สำคัญเสริมบารมีควรสวมมือซ้ายเท่านั้นนะคะ ยังไงแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะ วันนี้ก่อนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ